ดูกันที่เรื่องราวของคุณต้นหอมศกุนตลาฮะเขาบอกว่ามีอาการกังวลใจเนื่องจากว่า มีอาการป่วยโรคผิวหนังประหลาดเขาบอกว่าโรคนี้เรียกว่ามอร์เฟีย
มอร์เฟีย
เป็นโร คที่เจอมา 10 ปีนะครับแล้วก็เธอเองออกมาให้ข้อมูลในรายการ Rise and Shine ชีวิตดีเริ่มที่ตัวเราทางช่อง PPTV 36 นะบอกว่าเธอเนี่ยมีอาการเป็นผื่นแดงๆดวงเล็กๆบนผิวหนังอาการคันเนี่ยมันขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยพี่ต้นหอมก็บอกว่าหลังจากไปออกรายการนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นเลยเนื่องจากว่ามีพาดหัวที่บอกว่าเธอนั้นป่วยเป็นโรคร้ายโอกาสพบแค่3ใน
อืม
100,000 คนเท่านั้นแล้วก็มีชาวเน็ตมาช่วยรีวิวด้วยยิ่งอ่านรีวิวก็ยิ่งเป็นกังวลกลัวว่าจะเป็นหนักขึ้นมาอีกก็คือเร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปหาหมอแล้วเพราะว่าอ่านรีวิวเยอะเหมือนแบบ
อืม เวลาป่วยอ่ะเวลาเราเข้า
ใช่
Google เมื่อไหร่อ่ะโอ้โห ระยะเวลาชีวิตสั้นลงทุกครั้งเลยอ่ะ
<laughs> นะฮะอ่ะฟังเสียงคุณต้นหอมครับ
ฉันน่ะ มารู้ว่าฉันเป็นโรคประหลาดจากข่าว เนี่ย ต้นหอมเป็นโรคประหลาด3 คนใน 100,000 ฉันเป็นโรคอะไรอ่ะแล้วฉันจะตายไหมหรืออะไรก็มีความกังวลใจแต่เดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอ <laughs> คือตอนอัดรายการอ่ะเขายังไม่ได้สัมภาษณ์คุณหมอเราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นโรคที่มันร้ายแรงอะไรขนาดไหนแต่พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเขาจะไปเก็บสกู๊ปคุณหมอละคุณหมอก็จะบอกว่าเราก็ถึงได้มาเห็นตามข่าวแล้วว่าอ๋อมันเป็นโรคที่คนเป็นน้อยนะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งแล้วจากนั้นก็เริ่มมีคนรีวิวโรคต้นหอม ว่าเป็นโรคอะไร โหมันน่ากลัวมากเลยนะรีวิวที่คุณทำกันค่ะฉันตกใจนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้คำตอบสวยๆอย่างเราจะมาตายตอนเนี้ยมันไม่ได้ไง
ถึงขั้นกลัวตุยเลยเหรอแม่
โอ้กลัวตุยสิ <laughs> แบบ ยังค่ะเดี๋ยวจะว่าติดต่อคุณหมอไปว่าคุณหมอมันมีทางอะไร ได้ไหม ได้ฉันจะติดตามข่าวนะว่าฉันได้นัดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย